เนี่ย คือผมตั้งตั้งหัวข้อไว้ว่า ดี ซี เอ อย่างไรให้ได้กำไรมากกว่านะครับอืมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เงื่อนไข ผมเนี่ยมีการไปดึงกราฟประวัติราคาของหุ้น Meta มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปด เดือนเนาะ แล้วก็ ดี ซี เอ เนี่ยเดือนละ กำหนดข้อกำหนดคือ ดี ซี เอ เดือนละหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์ แล้ว ทำแบบสองวิธีเนาะวิธีแรกก็คือ ดี ซี เอ ตามแนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย และ อี เอ็ม เอ สองร้อย โดยที่ แบบที่สองจะเป็นการ ดี ซี เอ โดยไม่สนราคาเลย เราจะ ดี ซี เอ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนโดยที่ไม่สนราคา อันนี้คือแบบที่สองเนาะ แบบที่หนึ่งเนี่ยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมลงมาก็คือ เอ่อถ้า ราคาลงมาที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยเราจะ ดี ซี เอ หนึ่ง สิบ ดอลลาร์ แล้วก็เก็บอีก เก้าสิบ ดอลลาร์ เก็บไว้เนาะ สะสมไว้ สะสมไว้เพื่อที่จะเราจะไปซื้อในราคาที่ถูกๆเนาะ แล้วถ้าเกิดราคาลงมาที่ อ่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เราจะ ดี ซี เอ อ่า ยี่สิบ ดอลลาร์ และเก็บสะสมไว้อีก แปดสิบ ดอลลาร์ที่เหลือนะครับ ลงมาที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เราจะ ดี ซี เอ เข้าไป ใน เอ่อ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เก็บไว้อีก เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดลงมาที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย เราจะเอา เดือนนั้นเนี่ยเราจะ ดี ซี เอ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ บวกด้วยทุนที่สะสมจากที่ราคายังลงมาไม่ถึง อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยสะสมลงมาแล้วก็รวบ รวมกับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ในเดือนนั้นเนาะแล้วก็ ซื้อเลยในราคาที่ แตะที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ แต่แบบที่สองเนี่ย ดี ซี เอ เลย หนึ่งร้อย บาทนะหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปด เดือนเนี่ยเราจะใช้ทุนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับ อันนี้เนี่ย เพื่อนๆลอง ลองทายดูก่อนไหม ว่า แบบที่หนึ่งหรือว่าแบบที่สอง ถ้าใครตอบ ตอบหนึ่งพิมพ์หนึ่งได้ไหมอันนี้อยากอยากจะรู้ว่าเพื่อนๆมองมองสมมติฐานต่างกันอย่างไรกับผมเนาะถ้าเกิดใครคิดว่าแบบที่หนึ่ง ชนะ เอาแบบที่หนึ่งกดหนึ่งหน่อยได้ไหมฮะแล้วก็แบบที่สองเนี่ยกดสองมานะฮะ <laughs> อ่าโอเคแบบหนึ่งนะฮะ โอเค โอ้หนึ่งนะฮะ โอ้ แบบนี้ไหมคะ ลอสโอเคมามาติงเกล <laughs> มีมีแทงสวนด้วย อ่าสองอ่าสองนะคิดว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยกว่าจะได้ลงทุนก็รอนาน อืมอ่าน่าสนใจ อ่าไอเดียน่าสนใจ อันนี้คือสมมติฐานของแต่ละคนเนาะ อ่า ผมจะบอกให้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้จะเลยแล้วนะ คือผมจะบอกให้ว่าตอนแรกเนี่ย ผมก็ตั้งสมมติฐานว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยจะชนะเนาะ แบบที่สองเนี่ยเราไม่สนใจราคาราคาอยู่ตรงไหนเราก็ซื้อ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 ทุกเดือนเดือนวันที่หนึ่งเนาะ อ่ะผมเฉลยแล้วกันนะ แล้วเป็นอย่างนี้ครับ แบบที่สองชนะนะฮะ แบบที่หนึ่งเนี่ย เราจะได้หุ้นมาเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ Excel ให้ดูเลย เราจะได้มา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หุ้นนะครับ แล้วก็มูลค่าณวันที่เรา ใช้เงินไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ย แปดร้อย เนี่ย เราจะมีมูลค่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสามจุดสองเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า เอ่อ เจ็ดเก้าหนึ่ง นะ ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่สอง ไม่สนใจเลย ราคาเป็นอย่างไร เราจะได้หุ้นมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หุ้นนะครับ และก็มูลค่าณตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หุ้นนะครับ เนี่ยฮะ คือผมเข้าใจนะว่ามันเป็นแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมเปิดกราฟราคาของ หุ้น Meta ให้ดูด้วยว่าผมเอาช่วงไหนมาเนาะ อ่ะ อันเนี้ยภาพ ชัดเจนมากก็คือ <laughs> ดี ซี เอ ไปเถอะ วันไหนกำหนดวันไว้สักวันหนึ่ง ผมเนี่ยถ้าถ้าเกิดผมว่า ดี ซี เอ เนี่ยผมก็ ดี ซี เอ วันที่หนึ่งนะครับ ผลออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดู ตารางที่เป็น Excel กันนะ ที่ผมทำไว้เนาะ อันนี้เนี่ยผมพยายามไปเอาราคามาแล้วก็ไปดู แล้วก็ผมก็ track ด้วยนะว่า ในวันที่หนึ่งของแต่ละเดือนเนี่ย ราคาลงไปแตะที่เส้น อี เอ็ม เอ เท่าไหร่เนาะ อืม เนี่ย แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย อันเนี้ย mark อี เอ็ม เอ เนี่ย อันเนี้ยสองร้อยนะ อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมองมาเห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ อันนี้ อ่า ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบที่หนึ่งเนาะ ถ้า ถ้าราคาไปแตะที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะ เราจะลงทุนไปเลย หนึ่งร้อย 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 ดอลลาร์ต่อหุ้น ต่อเดือน ไม่ใช่ต่อหุ้น แล้วถ้าเกิดไปแตะที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เราก็ใส่ลงไปแค่ สิบ ดอลลาร์ ลงมาที่ สิบ ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ถ้าเกิดแตะที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เราก็จะใส่ไป สามสิบ ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็เก็บไว้ เก็บไว้ สะสม สะสมไว้ แต่ถ้าเกิดลงไปที่แตะเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย อีกทีนึงเนี่ย เราก็จะลงทุนเนี่ยฮะ เห็นไหม ก้อนเนี้ย ส มพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์เลยนะครับ นะ ผลสรุปนะฮะถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือแบบที่หนึ่งเนี่ย เนี่ยเราจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หุ้น จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ความจริงเนี่ยแบบที่หนึ่งเราใช้เงินไม่หมด ครบหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ดอลลาร์ด้วยนะครับ ผมก็เลยรวมแล้วเนี่ยเอารวมเงินที่เหลือมาเนี่ยขนาดรวมเงินสดที่เหลืออยู่เนี่ยยังไม่เท่ากับ ดี ซี เอ แบบระบุวันด้วยนะอืมอ่ะเดี๋ยวเราผมผมให้ดูว่าถ้า ดี ซี เอ แบบระระบุวันเนี่ย เนี่ยผลสุดท้ายเนี่ย เราลงไปเลยทุกเดือนเลย หนึ่งร้อย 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 ลงมาเนี่ย จน วันสุดท้ายเนี่ยเราจะได้หุ้นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง หุ้นนะครับแล้วก็มูลค่าณราคาตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อ่าผมคิดให้ดูนะครับว่ามีส่วนต่างกำไรเนี่ยอยู่เท่าไหร่อันนี้แค่ส่วนต่างกำไรเนาะ ส่วนต่างกำไรจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปหักที่ กำไรจาก จากต้นทุนนะ เราจะได้กำไรเท่านี้ฮะ หนึ่งร้อยสามสิบอ่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด เดือนตกประมาณสิบปีนะประมาณสิบปีโดยประมาณสิบปีเล็กๆเอ่อก็สิบ สิบเอ็ดปีประมาณนั้นฮะ จะเราจะได้กำไร สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์นะครับหรือประมาณล้านกว่าบาทนะครับอันนี้เฉพาะ ดี ซี เอ นะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเราไม่ต้องไปซื้อขายอะไรใดทั้งสิ้นซื้ออย่างเดียวสะสมทุกเดือนทุกเดือนนะครับเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ ล้านกว่าบาทนะครับถ้าเกิดราคาเอ่อ exchange rate ตอนปัจจุบันเนี่ยก็ตกตกประมาณล้านน่าจะล้านสักล้านสองประมาณนั้นได้โดยประมาณนะฮะ เอ่อถ้าหุ้นแบบไซด์เวย์อารมณ์แบบ ยู เอ็น เอช แบบที่หนึ่งน่าจะดีกว่า อืม ผมว่าแบบที่สองยังไงแบบที่สองก็ชนะเพราะว่า ยู เอ็น เอช ถ้าเกิดเอ่อราคามันไม่ไปแตะ คือคือยังไงมันมันต้องรอฮะอันนี้อาจจะอาจจะทดลองก็ได้นะผมผมผมคิดว่า เราอาจจะทดลองไปสักหนึ่งปีเราก็เห็นผลละเราก็รู้ผลแล้วว่าเอ่อแบบไหน จะได้ผลที่ดีที่สุดนะครับอืมอันนี้เนี่ยผมก็เอามาฝากว่าเป็นแบบที่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูกราฟที่เป็นช่วงที่ผมเอาราคามาด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นกราฟราคาของ Meta ในช่วงที่ผมเอามาด้วยนะครับ เป็นช่วงขึ้นลงแบบ ดำดิ่งขึ้นดิ่งลงดิ่งเลยฮะ อ่า เนี่ยฮะ อันนี้ราคามันก็เลยไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ราคาเนี่ย เอ่อ ตั้งแต่ เดี๋ยวผมเอามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ อ่า ตั้งแต่เริ่ม เริ่ม Meta เลยก็คือวันที่ เอ่อ สิบแปด เดือนห้า สองพันสิบสอง เนาะ จนถึง ปี สองพันสิบ อ่า สองพันยี่สิบสาม เดือน เดือนตุลา ตุลา สองพันยี่สิบสาม เนาะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า เอ่อ อันนี้ สองพันสิบสอง เนาะ แล้วก็ตุลา สองพันยี่สิบสาม จะอยู่ตรงนี้ แถวๆตรงนี้ฮะ เนี่ย แถวๆช่วงตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือ อยู่ช่วงนี้ อ่า บริเวณตรงนี้เนาะ เอ่อ จะให้น้องๆหรือเพื่อนๆสังเกตเนาะ ราคาเนี่ยมันขึ้นมาตลอดเลย แล้วก็ ดี ซี เอ ขึ้นมาตลอดนะ ขึ้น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 มาตลอด แล้วราคาก็ลงมาเนี่ย ราคาลงมาตลอดต่อเนื่องเลยนะ อืม แล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สิ้นสุดวันที่ เดือนที่ผมได้สิ้นสุดการทดลองเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดเราเปิด อี เอ็ม เอ เนี่ย ขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาต่อเนื่องเลย แล้วก็ track แล้วก็ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย ก็ซื้อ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 โดยที่ใช้เงินลงทุนทั้งหมดในแต่ละเดือนที่เราตั้งใจจะซื้อเนี่ย ซื้อตลอดต่อเนื่องขึ้นมานะครับ เนี่ย ภาพเป็นแบบนี้ก็คือทำให้ เอ่อ เห็นผลออกมาเป็นแบบนี้ฮะ อืม อ่า ดังนั้นเนี่ย สมมติฐานที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เหมือนกับเพื่อนๆเลยว่าไม่ได้เป็นไปตามนั้นเลย ความจริงเราคิดว่า โอ้ย ถ้าเกิดเราไปซื้อในราคาต่ำสุด เราจะได้ราคา <laughs> เราจะได้ต้นทุนที่ถัวเฉลี่ยถูกสุด เอาเป็น ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะ อืม อ่ะ แต่เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ถ้าสม- สมมติว่าเราเริ่มต้นจากราคาสูงสุดตอนนี้เนาะ แล้ว อ่ะ ถัดจากนี้ไปเนี่ย ราคามันตกดิ่งลงมาเนี่ย อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งนะ อันเนี้ย อ่า อาจจะต้องดูการติดตามเรื่องข่าวสารด้วย ถ้าเกิดเรา ดี ซี เอ แบบเนี้ย เราก็จะ ดี ซี เอ ขาลงนะครับ อืม อันนี้เนี่ยก็ อ่า ฝากไว้เป็นไอเดียในการลงทุนในการ ดี ซี เอ หุ้นนะครับ อืม อ่า ประมาณนี้ อันนี้สองเรื่องละที่ผมเอามาฝากนะครับ อ่า จบกันที่ ดี ซี เอ แบบไหนได้กำไรสูงสุดเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปเป็นช่วงให้นะครับ อ่า เอ่อ